ฮันแน่ ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่คือการ ถ่วงเวลา สวัสดีครับ ผมนาย Pannawat saetae ชั้นม หกทับสอง สอง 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 เลขที่เจ็ดนะครับผม ครับวันนี้ครับเราจะมาอธิบายเกี่ยวกับแรงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปกันเลย
วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับแรงมวลและก็กฎของนิวตันนะครับ เรามาดูกันที่แรงที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างให้ก่อนนะครับ แรงที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างให้ก็จะมีแรงในนิวเคลียร์นะครับ แรงในนิวเคลียร์นะครับ คือแรงระหว่างนิวคลีออนสองตัวหรือมากกว่านั้นนะครับ เป็นเหตุของการยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนกับนิวตรอน ให้อยู่ด้วยกันเป็นนิวเคลียสของอะตอม พลังงานยึดเหนี่ยวที่ปลดปล่อยออกมา ทำให้มวลของนิวเคลียสน้อยกว่ามวลรวมของโปรตอนและนิวตรอนรวมกันครับผม แรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ในกรณีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลมที่ผมนำมายกตัวอย่างให้ ทิศทางของแรงจะมุ่งสู่ศูนย์กลางของวงกลมที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่ ถ้าเส้นทางในการเคลื่อนที่ของวัตถุไม่เป็นวงกลม แรงนี้นะครับจะชี้ไปยังจุดศูนย์กลางของวงกลมสัมพัทธ์ ซึ่ง ประชิดกับ ตัวของเส้นทางในการเคลื่อนที่นะครับทำให้มีทิศทางไม่เป็นทรงกลม ทางฟิสิกส์นะครับ แรงลอยตัวคือแรงกระทำในทิศทางพุ่งขึ้น ที่ของเหลวต่อต้านต่อน้ำหนักของวัตถุ แรงตึงในเส้นเชือกนะครับ คือแรงที่เกิดขึ้นในเส้นเชือกที่ถูกขึงและตึงไว้ โดยที่ในเส้นเชือกแต่ละเส้นนะครับ ย่อมมีแรงตึงเชือกนะครับ เท่ากันทุกจุด และทิศทางของแรงตึงเชือกนะครับ ก็จะมีทิศทางในแนวของเส้นเชือกนะครับ ความโน้มถ่วงนี้นะครับ จะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ ซึ่งทำให้วัตถุทางกายภาพทั้งหมดเนี่ยครับ ดึงดูดเข้าหากันโดยความโน้มถ่วงนะครับทำให้วัตถุทางกายภาพจะมีน้ำหนัก และทำให้วัตถุนะครับ ตกลงสู่พื้นนะครับผมเมื่อเราปล่อย หรืออยู่ๆมันก็ตกลงสู่พื้น ต่อมานะครับจะเป็นแรงหนืด แรงหนืดนะครับ เป็นแรงต้านทานการเคลื่อนที่ของของไหล ซึ่งส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งนะครับ จะอยู่ติดกัน ความหนืดนะครับ มีความสำคัญต่อของไหลนะครับ ในท่อ เช่น การไหลในการไหลของเลือดของมนุษย์ในเส้นเลือด หรือการไหลของน้ำที่อยู่ในท่อครับผม ครับผม ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูกฎของนิวตันนะครับ โดยกฎของนิวตันนะครับ ก็จะเป็นกฎทางกายภาพ สาม ข้อ ที่เป็นรากฐานของกลศาสตร์ดั้งเดิม ที่ใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับแรงที่กระทำต่อวัตถุนั้นๆ และการเคลื่อนที่ จากแรงเหล่านั้น โดยในกฎของข้อแรกของนิวตันนะครับ ก็จะมีการนิยามความหมายของแรง กฎข้อที่สองนะครับ จะให้วิธีการวัดแรงในเชิงปริมาณ และกฎข้อที่สามนะครับ อ้างว่าไม่มีแรงที่โดดเดี่ยวนะครับผม ต่อมานะครับเราก็มาดูปริมาณทางฟิสิกส์กันนะครับ โดยปริมาณทางฟิสิกส์แล้วนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีปริมาณสเกลาร์นะครับ แล้วก็ปริมาณของเวกเตอร์นะครับผม ปริมาณสเกลาร์นี่นะครับ ก็คือปริมาณที่บอกเพียงแค่ขนาดอย่างเดียว เช่น ขนาดของพื้นที่ อัตราเร็ว งาน หรือกำลังของงานนะครับ ปริมาณของเวกเตอร์นะครับ ความหมายก็คือปริมาณที่ทำให้ขนาดและทิศทาง ก็คือเป็นปริมาณที่บอกทั้งขนาดของวัตถุ และก็ทิศทางของวัตถุในการเคลื่อนที่นะครับ ก็จะยกตัวอย่างเช่น บอกความเร็ว บอกความเร่งของแรง บอกน้ำหนัก หรือจะเป็นการบอกโมเมนตัมต่างๆนะครับ ต่อมาครับเราก็จะมาดูความหมายของแรงกันนะครับ แรงที่กล่าวขึ้นก็คือ แรงคือสิ่งที่สามารถทำให้วัตถุที่อยู่นิ่งเคลื่อนที่ได้ โดยมีกำลังเคลื่อนที่หรือความเร็วเพิ่มมากขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนทิศทางของวัตถุได้ครับ มวลคือปริมาณเนื้อสารที่รวมกันเป็นก้อนของวัตถุเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัว วัตถุที่เกี่ยวกับความเฉื่อย ต่อไปเรามาดูเรื่องน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุ เมื่อชั่งวัตถุนั้น ภายในแรงดึงดูดของโลก จะทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากหรือน้อยลง ขึ้นอยู่กับขนาดของสารของวัตถุ มวลของโลกและระยะทางที่วัดจากวัตถุนะครับ จากศูนย์กลางของโลก
ครับก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
เราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร